เออใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โว้ มาถึงแล้ว <laughs> คิดถึงกันไหมล่ะเฮ้ยทีวีแมน โอ้ มาถึงเวลาแล้วแกเข้ามา <laughs> ย่อมได้ ยูเออ งู เออแกตาย โอ้ เออ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย มีตัวอะไรอีกไหม ฮะ <laughs> ฆ่าได้แกได้ตัวโอ้ย ไอ้พวกนี้นี่ไม่จบไม่สิ้น เออเกือบไปแล้ว กลับมาเราไง พวกเราไปกันต่อ เฮ้ย เรียบร้อย สกิบิดี้ออกมาสิวะ ฮะ มันมีใครบางคนกำลังถามหาข้าอยู่นะ พวกแกหรือเปล่า <laughs> โอ้ย ไม่จบไม่สิ้นจริงๆงูงูงู ฮะ อืม เออเออ เฮ้ย เออ เกือบไปแล้ว เออ โอ้ย เออ ยังไม่จบหรอกนะ รอยนะพวกแก เออโอ้ย เออ นี่มัน ฮ่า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  มาช่วยแล้ว เย้ เอาละ ขอคุยกันด้วยล่ะ ทีนี้ก็ โอ้ เรียบร้อย โอเคจบเรื่อง เยี่ยมมากเลยคิริโตะ ขอบใจนะ เฮ้ยไปกันต่อเร็วพวกเรา ฮะ <laughs> พวกแกกล้าดียังไงเข้ามาที่นี่ เราจะช่วย The Woman ออกมาให้ได้ นั่นไง ทุกคน เราช่วยเธอเอง อ่า <laughs> ที่นี่จะเป็นหลุมฝังศพของพวกแก เข้ามาสิวะ เออ เฮ้ยที่นี่สินะ ถึงแล้วถึงแล้วเออ